สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดปูกัน ส่วนผสมก็มีพริกไทยป่น เนื้อปู ต้นหอมซอย ข้าวสวยไข่ไก่นะครับ ปริมาณหนึ่งจาน แล้วก็น้ำซอสผัดอเนกประสงค์ นี่คือน้ำซอสที่เราแยกไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผัดกันครับ อันดับแรกตอกไข่ไก่ลงไป เทคนิคก็คือถ้าเกิดเราไม่อยากผัดข้าวผัดติดกระทะนะครับ ให้ลงไข่ก่อนข้าว ถ้าลงข้าวก่อนแล้วเราตามด้วยไข่ไก่เนี่ยจะทำให้มันติดกระทะ อ่า ในข้าวเนี่ยเราจะโรยพริกไทยไปเลยนะครับ เพื่อลดขั้นตอนในการผัดให้เร็วขึ้น เร่งไฟผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ ข้าวนะครับ แนะนำนะครับ ต้องเป็นข้าวที่ค้างคืน ไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะครับ เป็นข้าวเก่าที่ร่วนหน่อยนะครับ อย่านำข้าวที่เพิ่งหุงใหม่มาผัดนะครับ จะทำให้ข้าวผัดแฉะ แล้วเราก็ตามด้วยซอสผัดอเนกประสงค์
อ่าโอเค
ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ใช้แค่นี้แหละฮะ ต่อหนึ่งจาน ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ร่วนมากเลยครับข้าว ไม่ติดกระทะเลยนะฮะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ตามด้วยเนื้อปู
ตามด้วยเนื้อปู
อืม
สูตรนี้นะครับ จะทำได้ทั้งทุกข้าวผัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู ไก่ กุ้ง หรือปลาหมึก เราก็สามารถทำข้าวผัดแบบนี้ได้ทุกเมนูเนื้อสัตว์เลยครับ จบขั้นตอนแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ใส่ต้นหอม แล้วก็ผัดทุกอย่างเข้ากัน แล้วใส่จานได้เลยครับ สะดวกรวดเร็วมากนะครับ ผัดจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับต่อหนึ่งจาน กลิ่นหอมข้าวผัดปูมากเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปใส่จานกัน เป็นไงบ้างครับ หน้าตาน่ากินมาก ข้าวร่วนกำลังดี อืม เราจัดจานหน่อยนะครับ ถ้าจัดจานดีๆจานนี้ก็มีราคาข้าวผัดปูในจานละ ห้าสิบหกสิบ ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรากินคู่กับพริกน้ำปลามะนาวสักหน่อยนะ ผมบอกเลยอร่อยมากครับ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ
สีสวยมาก
ขอให้มีความสุขในการทำอาหารครับ สวัสดีครับ